ผู้คนกำลังชื่นชมในสิ่งที่คุณทำตอนนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะเป็นดวงของเพื่อนๆนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าผู้คนนะคะเขาชื่นชอบ เขาชื่นชมในตัวของคุณ ในสิ่งที่คุณทำในเรื่องใดบ้างนะคะ โอเค พลังงานไพ่ที่แม่หมอเปิดให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆได้ไพ่สี่ถ้วยใบนี้เลยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณได้กระทำอะไรบางอย่างอะค่ะ ที่เป็นการไปช่วยคนที่เขาแบบอาจจะเป็นซึมเศร้า หรือมีสภาวะที่แบบว่า เหมือนมืดแปดด้าน หรือเขาไม่รู้ว่า ชีวิตของเขาจะเป็นยังไง เขาอาจจะขาดความมั่นคงอะไรบางอย่างในชีวิต หรือเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ ยากลำบากอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วคุณอาจจะทำบุญให้กับเขา หรือคุณส่งมอบสิ่งที่เขาขาดให้กับตัวเขาเห็นไหมคะ เนี่ย คนคนนี้เขากำลังนอนอยู่แล้วเขาก็แบบว่ากำลังเครียดกำลังซึมเศร้า และเขาเหมือนรออะไรบางอย่าง รอการตอบรับอะไรบางอย่างอยู่ แล้วคราวนี้อันนี้เห็นไหมคะ มี มันมีสิ่งที่เป็นข้อความใหม่ที่ยื่นถ้วย ถ้วยก็หมายความว่า เอ่อ สิ่งที่มันทำให้คนนี้จะใจฟูได้อะ นั่นแหละค่ะ ซึ่งมันเหมือนกับว่าคุณอยากจะทำอะไรแบบนี้ แม้ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม เขาก็เลยชื่นชมคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณทำตรงนี้นะคะ พลังงานของคุณนะดีมากๆเลยในตอนนี้นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ โอเค ไพ่ที่ได้นะคะ เป็นไพ่ The Hermit นะคะ The Hermit กับหัว อืม ได้ไพ่หกดาบกับหัว ได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ โอ้ ชัดเจนมากนะคะ ได้ไพ่ Justice นะคะ กับหัว โอเคค่ะ แม่หมอมีความรู้สึกเลยนะว่าตัวคุณเองอะค่ะ แบบว่า คุณไม่ได้อยู่นิ่งเฉยอะ คุณแบบว่ามีความเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจคนที่เขาด้อยกว่า เขาคนที่เขาแบบมีปัญหาชีวิตอยู่เหมือนคุณเจาะลึกเข้าไปถึงหัวใจของเขาอะว่าเออตัวเขาเองอะแบบมีความยากลำบากอะไรบางอย่างอะแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ขอคุณเลย หรือไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคุณเลยอะแต่คุณสามารถที่จะมองเขาได้ออกมองเขาได้แบบทะลุปลุกโป่งเลยอะค่ะว่าเออเขาเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วคุณก็แสดงความ เมตตาความเห็นอกเห็นใจเหมือนคุณเข้ามาทำให้เขารู้สึกว่าอนาคตของเขามันมีความหวังอีกครั้งหนึ่งอะ มันเหมือนคุณไม่ได้เห็นแก่ตัวที่จะเอาแต่ตัวเองแต่คุณแบบแชร์หรือแบ่งปันให้กับเขาด้วยอะ ก็เลยทำให้เขาว่าซาบซึ้งตรงนี้กับตัวคุณมากอะแล้วก็ที่แม่หมอเห็นนะคือ เห็นไหม ถ้าเป็นใบนี้หัวตรงอะฟ้าฝนอะไรมากระหน่ำเลยใช่ไหม กับหัวก็คือคุณไปทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนฟ้าหลังฝนมันมีจริงอะเหมือนท้องฟ้ามันสว่างไสวอะเหมือนเขาแบบจากที่เขามองไม่เห็นทางออกอะคุณมาทำให้เขามองเห็นทางออกมองเส้นทางที่มันสวยนะสวยงามที่มันรอเขาอยู่ข้างหน้า คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะจัดการปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตของเขาอะที่เขาแบกรับอยู่ในตอนนี้ได้อะมันก็เลยทำให้เขาว่าซาบซึ้งบุญคุณของคุณมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็เขาก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เขาก็ได้ชัดเจนแจ่มแจ้งว่าเออคนดีๆมันมีอยู่จริงๆเนี่ย คนที่แบบว่าไม่ได้พูดอย่างเดียวแต่ลงมือทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่จริงๆอะค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองอะค่ะ อยากที่จะตอบแทนคุณด้วยเช่นเดียวกัน หรือทำอะไรบางอย่างที่จะปลดล็อกคุณหรือทำให้คุณรู้สึกดีด้วยเช่นเดียวกันประมาณนั้นนะคะ อืม นั่นแหละค่ะ มันมาจากผลบุญผลบารมีที่ตัวคุณเองทำเพื่อเขา เขาก็เลยอยากจะสะท้อนพลังงานสิ่งดีๆให้กับคุณเช่นเดียวกันนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นเลย คือแม่หมอรู้สึกว่านะคะ คนคนนี้ค่ะ เขาเหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหาชีวิต แต่เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าอาจจะไม่ค่อยที่จะพูดหรือบอกหรือขออะไรแบบนั้นอะ <laughs> มันเลยทำให้ตัวเขาเองอะค่ะ รู้สึกแบบ อืม คือมองคุณคือนางฟ้าในสายตาเขาตอนนี้นะคะ แล้วก็อะไรอีกนะคะ ได้ไพ่เดทนะคะ เห็นไหมคุณทำให้เขาเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยอะ แล้วก็ อ่า เห็นไหมคะ ได้ไพ่ <laughs> อันนี้ก็เป็นไพ่อะไรนะ หกไม้เท้านะคะ แล้วก็ได้ไพ่แปดดาบกับหัวนะคะ อืม อีกใบหนึ่งนะ อัศวินเหรียญนะคะ เห็นไหม คุณอาจจะไป support เขาอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบกำลังใจละ หรือปัจจัยทางการเงินอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าเขากำลังหาทางออกที่จะทำให้คนรอบข้างเขาแบบได้รับในสิ่งที่ที่ต้องการหรือมีความสุขหรือทำให้ชีวิตของคนรอบข้างของเขามันดีขึ้นด้วยอะไรแบบนี้เหมือนเขาแบบต้องแบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยเยอะอะค่ะ คนคนนี้อะค่ะ อ่าเขาอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ได้ มันเหมือนกับว่าเขาต้องขอบคุณคุณจริงๆนะ ที่แบบคุณ support เขา มันเหมือนกับว่าแม้ว่าคุณอาจจะคิดว่าสิ่งนี้มันเล็กน้อยนะ แต่สำหรับเขาแล้วมันยิ่งใหญ่มากอะค่ะ เหมือนเขารู้สึกว่ามันเหมือนฟ้าประทานให้เขาเลยอะจากที่เขาอาจจะเคยมองคุณในด้านลบอะเขาก็จะมองคุณในด้านบวก แล้วก็พร้อมที่จะแบบดูแลปกป้องหรือทำเป็นการตอบแทนบุญคุณของคุณอะไรแบบเนี้ย ตัวคุณเองอะอ่านเขาออก คุณรู้ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ช่วยเขาโดยที่คุณก็ไม่ได้ว่าร้อยเขาเรียกร้องหรือไม่ได้ว่าเออเขาจะต้องตอบแทนอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคุณให้เขาแบบที่เขาไม่ต้องพยายามอะไรอย่างเงี้ย เออ ที่เขาไม่ต้องประกาศให้รู้ว่าเออเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ มันทำให้เขารู้สึกแบบชื่นใจมากอะค่ะในตรงนี้อะค่ะ แล้วก็ มันเหมือนกับว่าคนคนนี้อะค่ะ จริงๆแล้วอะตัวเขาเองอะค่ะ ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีหรือหวังผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ป่านนี้เขาก็คงจะร้องขอผลประโยชน์ต่างๆเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าเออทำให้รู้ได้เลยอะว่าเขาก็คาดหวังผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยตัวเขาเองอะอาจจะไม่ชอบทำอะไรแบบนี้ แล้วเขาอยากจะเป็นคนที่หามันได้ด้วยตัวเองอะ ทำมันได้ด้วยตัวของตัวเอง เพราะเขาเข้าใจคนอื่นๆว่า มันไม่มีใครอะที่จะชอบที่จะมีใครมาหวังผลประโยชน์อะไรจากเรา ซึ่งนั่นแหละค่ะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาเองถูกอบรมบ่มเพาะ <laughs> สั่งสอนมาดีว่าเขาจะต้องยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองหรือทำทำให้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ อ่า อย่าไปเรียกร้องอะไรจากใคร เขาก็เลยเป็นประเภทนี้แหละค่ะ มันก็เลยทำให้ชีวิตของเขาอะก็ไม่ได้แบบว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการสักเท่าไหร่นักอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่ะ เข้ามาในชีวิตของเขาอะ มัน <laughs> มันเหมือนคุณแบบมาทำให้โดยที่เขาไม่ต้องอะไรมาก เรียกร้องอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาอะ มองว่าคุณอะคือหนึ่งในล้านหรือเปล่า ในชีวิตเขาที่แบบเข้าใจคนแบบเขาอะไรแบบนี้ค่ะ อืม และการที่คุณทำดีกับเขาเนี่ย มันไม่ได้ดีแค่เขาคนเดียวนะ แต่ว่าคนในครอบครัวของเขาคนรอบข้างของเขาก็ได้ดีไปด้วยอะ นั่นแหละค่ะ เหมือนคุณแบบว่า ทำให้ชีวิตอีกหลายๆชีวิตอะเขายิ้มได้ เขามีความสุขได้ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็เลยไม่แปลกที่คนคนนี้เขาก็เลยซาบซึ้งบุญคุณในตัวของตัวคุณนะคะ มากๆเลยอะค่ะ อืม นั่นแหละค่ะ ก็นั่นแหละ เขาอยากจะ เหมือนเขาอยากจะขอบคุณคุณอะที่แบบทำให้ ทำให้เขาแบบเนี่ยเห็นไหม ผ่านพ้นวิกฤตอะ คุณอะได้ทำความดีให้กับคนที่เขา เนี่ย อาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้ยุ่งในเรื่องของทางโลกเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้แบบว่าปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮาอะไรต่างๆเนี้ย แต่ว่าเขาอะมัวแต่ทำงงทำงานหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ การที่คุณช่วยเหลือเขาไปอ่ะ เขาจะไม่มีวันที่จะเอาสิ่งที่คุณให้อ่ะ ไปทำอะไรที่มันแบบว่าไร้สาระ แต่เขาจะเอามาจุนเจือ คนอื่นๆในชีวิตเขา คนที่เขารักอย่างเงี้ยค่ะ เออ นั่นแหละค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณอ่ะได้ทำบุญกับคนที่เขาแบบว่า อยู่ในพลังงานที่ ที่ดีอ่ะ เป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าเขาว่าอาจจะธรรมะธรรมโมทำบุญหรือปฏิบัติธรรมหรือเป็นคนดีนั่นแหละค่ะ เออ เป็นคน เป็นคนดีแหละ มันก็เลยไม่แปลกที่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของเขา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณใดๆก็ตามก็จะเห็นความดีตรงนี้ที่คุณทำเพื่อเขาอะ คุณก็จะได้รับผลบุญผลบารมีอะ มาก มากเป็นทวีคูณมากกว่าที่ให้เขาซะด้วยซ้ำอะค่ะ เพราะว่าคุณได้ทำบุญกับคนที่เขาแบบตั้งมั่นในคุณงามความดีใดๆก็ตาม แล้วมันก็เลยไม่แปลกที่พอคุณส่งเสริมเขาอะมันก็อยากจะทำให้เขาทำดีต่อไป หรือสู้ต่อไปอย่างเงี้ย เพื่อที่เขาก็จะได้ไปทำดีกับคนอื่นๆได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะส่งมอบเหมือนเขาพอเขาได้รับมา เขาก็จะส่งมอบความสุขนี้ให้กับคนอื่นเช่นเดียวกันน่ะ นั่นแหละ ก็คือมันก็เลยทำให้คุณอาจจะได้ผลบุญผลบารมีแต้มบุญคุณจะสูงมากๆเลยหลังจากนี้อะค่ะ ประมาณนั้นเลยนี่แหละค่ะ เขาก็มีความรู้สึกว่าชื่นชมในสิ่งที่คุณทำมากๆนะคะ ขออีกใบหนึ่ง The Moon กลับหัวเห็นไหมคะ เขาแบบว่าเคยอยู่ในโลกที่มันมืดมนหรือเหมือนอาจจะเคยร้องนั่งร้องไห้ หรือเสียใจกับอะไรบางอย่างอะที่มันไม่ได้สมหวังหรือไม่ได้ดั่งใจเขามากนักอย่างเงี้ยค่ะ เออเขาอาจจะอยู่ในจุดที่แบบต้องกอดตัวเองหรือต้องแบบเผชิญกับ การที่เขาต้องอยู่เพียงลำพังความกลัวอะไรต่างๆก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ อ่า โดยที่ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางมันจะยังไง ซึ่งตัวคุณเองอ่ะมาทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาตื่นขึ้นมาเหมือนเขาแบบไม่ต้องคิดมากคิดไม่อะไรแล้วอ่ะ เออ เหมือนเขาไม่ต้องจมกองทุกข์หรือไม่ต้องแบบว่าอยู่กับพลังงานที่โศกเศร้าเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเนี่ยคุณน่ะได้บุญกุศล ใหญ่มากๆเลยจริงๆในตรงนี้อะค่ะ อืม นั่นแหละค่ะ เขาก็เลยชื่นชมคุณกันในเรื่องนี้ แล้วก็อยากจะอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรที่สามารถทำเพื่อคุณได้เขาก็จะพยายามที่จะทำให้กับคุณประมาณนั้นเลยค่ะหมอเปิดให้เพิ่มนะคะ ได้ไพ่ Judgment นะคะกับหัว อุ๊ปส์ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ไปหนึ่งนะ ว้าว The Lover นะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้ที่จะทำความดีให้กับทุกผู้ทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือว่าบางทีอะค่ะ คนที่สามารถที่จะไปสู้เพื่อคนอื่นได้อะค่ะ เขาก็จะต้องมีกำลังหรือต้องแบบชาร์จแบตเตอรี่ของเขาให้เต็มก่อน ถูกต้องไหมคะ มันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าอะถ้าสมมติว่าตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะไปขอพึ่งพาให้คนที่เขาแบบว่า อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่อะแม่หมอยกตัวอย่าง และคราวนี้ค่ะ มันเหมือนกับเขาเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ เขาก็จะไม่รู้ว่าจะไปช่วยคุณได้มากแค่ไหนลำพังตัวเขาเองเขาก็แย่อยู่แล้วอะไรแบบนั้นน่ะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยคุณน่ะหยิบยื่น หยิบยื่นให้การละให้เขาได้รักษาตัวหรือทำให้เขาหายจากอาการที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับตัวเขาเองก็จะทำอะไรให้กับคุณได้มากกว่า เขาก็จะแข็งแรง เขาก็จะแบบพร้อมที่จะสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรแบบนั้นน่ะ อืม นั่นแหละค่ะ ก็คือบางทีอะค่ะ เอ่อ มันก็ต้องใช้ ต้องมีการลงทุนอะไร เพราะว่ามันเหมือนกับว่าตัวเขาเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แบบว่าตัวเขาเองก็อาจจะมีหนี้สินหรือมีปัญหาเหมือนกับคนอื่นๆเขานั่นแหละค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยมันเหมือนพอการเงินอะไรต่างๆของเขาอะ หรือว่าชีวิตของเขามันลงล็อกมันดี มันก็จะช่วยทำให้เขามีพลังในการที่จะออกไป สู้กับทุกอย่างนั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าเขาอยู่ในสภาวะที่เครียด เขายังเติมตัวเองไม่เต็มอ่ะแล้วเขาจะไปเติมคนอื่นได้เต็มอย่างไรกันอะไรแบบเนี้ย คือเขาก็แย่อยู่ แล้วจะไปให้ ช่วยคนอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนเหมือนถ้าแบบเราหิวข้าวอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เราไม่ได้กินข้าวแล้วเราต้องไปทำงานอ่ะเราก็จะเป็นลมถูกต้องไหมคะเราก็ทำทำได้ไม่เต็มที่เราก็ทำมันไม่ได้เราก็แบบ โอ้โห ล้มลงตรงนั้นแต่ทีนี้เรากินข้าวจนอิ่มอ่ะเราไปทำงานอ่ะเราก็จะไม่เป็นลมเราก็จะทำงานได้แบบเต็มที่นั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้ตัวเขาเองอ่ะรักคุณมากในตอนนี้ค่ะ